นาฏยศัพท์ วิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยครูศุภวัฒน์ วันทอง โรงเรียนบ้านเขาดิน นาฏยศัพท์คืออะไร นาฏยศัพท์คือศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำที่ใช้ในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขน ละคร เป็นคำที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทย สามารถสื่อความหมายกันได้ทุกฝ่ายในการแสดงต่างๆ นาฏยะ หมายถึง เกี่ยวกับการฟ้อนรำ เกี่ยวกับการแสดงละคร ศัพท์ หมายถึง เสียง คำ คำยากที่จะแปล เรื่อง เมื่อนำสองคำมารวมกันทำให้ได้ความหมายขึ้นมา นาฏยศัพท์แบ่งออกเป็นสามประเภท คือ นามศัพท์ กิริยาศัพท์ เบ็ดเตล็ด นาฏยศัพท์ นามศัพท์ หมายถึง ศัพท์ที่เรียกชื่อท่ารำ หรือชื่อท่าที่บอกอาการกระทำของผู้นั้น นาฏยศัพท์ นามศัพท์ เช่น วง จีบ ยกเท้า กระทุ้ง โย้ตัว กล่อมไหล่ เป็นต้น กิริยาศัพท์ หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เรียกในการปฏิบัติออกอาการกิริยา ซึ่งแบ่งได้ดังนี้ ศัพท์เสริม ศัพท์เสื่อม ศัพท์เสริม ศัพท์ที่ใช้เรียกเพื่อปรับปรุงท่าที่ให้ถูกต้อง ศัพท์ที่ใช้เรียกเพื่อปรับปรุงท่าทีให้ถูกต้องสวยงาม เช่น กันวง ลดวง ส่งมือ ดึงมือ หักข้อ เป็นต้น ศัพท์เสื่อม ศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อท่ารำ หรือท่วงทีของผู้รำที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐาน เพื่อให้ผู้รำรู้ตัวและแก้ไขท่าทีของตนให้ดีขึ้น เช่น วงล้า วงคว่ำ วงเหยียด วงหัก วงล้น วงแอ้ เป็นต้น เบ็ดเตล็ดหมายถึง ศัพท์ต่างๆที่ใช้เรียกในภาษานาฏศิลป์นอกเหนือไปจากนามศัพท์และกิริยาศัพท์ เบ็ดเตล็ด เช่น จีบสั้น จีบยาว ลักคอ คืนตัว ยืดเข่า ยืนเครื่อง เป็นต้น นาฏยศัพท์เบื้องต้น การตั้งวงจะมีสามระดับ ระดับแรกตั้งวงบน ลักษณะของปลายนิ้วจะอยู่ที่แง่ศีรษะหรือหางคิ้ว ตั้งวงกลาง ระดับของปลายนิ้วจะอยู่ที่หัวไหล่ ตั้งวงล่าง ระดับปลายนิ้วจะอยู่ที่ชายพกหรือหัวเข็มขัด การจีบ จีบคว่ำ ลักษณะของนิ้วชี้ และนิ้วหัวแม่มือจะหลดข้อสุดท้ายของปลายนิ้วชี้ หักข้อมือลง ให้ปลายนิ้วชี้ ชี้ลงพื้น นี่คือจีบคว่ำ จีบหงาย ให้ปลายนิ้วชี้ ชี้ขึ้นฟ้า อันนี้คือจีบหงาย จีบปรกหน้า ลักษณะของการจีบปรกหน้า ปลายนิ้วชี้ จะอยู่ในระดับสายตา ของผู้แสดงหรือของผู้รำ จีบปรกข้าง ปลายนิ้วชี้ จะอยู่แง่ศีรษะ หรือหางคิ้ว กันวงแขนออกไปด้านข้าง การใช้เท้า กระทุ้งเท้า ใช้จมูกเท้ากระทุ้งลงที่พื้นเบาๆ การกระดกเท้า กระดกปลายเท้าขึ้น หักข้อเท้าลงชี้ดิน งอเข่าเล็กน้อยเพื่อการทรงตัว ยกเท้า ยกหน้าเท้าขึ้นพอสมควร หักข้อเท้าให้อยู่ในแนวตรง ก้าวไขว้ ก้าวมาข้างหน้า เปิดส้นหลัง ทิ้งน้ำหนักตัวมาข้างหน้า แบบทดสอบ นาฏยศัพท์เกี่ยวข้องกับข้อใด หนึ่ง คำศัพท์ทางทัศนศิลป์ สอง เป็นคำศัพท์ ทาง นาฏศิลป์ สาม เป็นคำศัพท์ทางดนตรี นาฏยศัพท์มีไว้เพื่ออะไร หนึ่ง บอกลักษณะท่าทางของท่ารำ สอง บอกลักษณะของตัวละคร สาม บอกลักษณะของสิ่งรอบตัว ข้อใด ไม่ใช่ประเภทของนาฏยศัพท์ หนึ่ง เบ็ดเตล็ด สอง นามศัพท์ สาม สัญลักษณ์ กิริยาศัพท์หมายถึง หนึ่ง คำที่ใช้ทั่วไป สอง คำที่ใช้บอกกิริยา สาม คำที่ใช้บอกชื่อ ข้อใด หมายถึงคำว่าเบ็ดเตล็ด หนึ่ง คำที่ใช้ทั่วไป สอง คำที่ใช้บอกกิริยา สาม คำที่ใช้บอกชื่อ ข้อใด คือลักษณะของการจีบหงาย กอไก่ หรือขอไข่ ข้อใด คือลักษณะของการตั้งวงล่าง กอไก่ หรือขอไข่ หรือคอควาย ข้อใดคือลักษณะของการจีบปรกหน้า กอไก่ หรือขอไข่ ข้อใดคือลักษณะของการก้าวไขว้ กอไก่ หรือขอไข่ ข้อใด คือลักษณะของการกระดกเท้า กอไก่ หรือขอไข่ ให้นักเรียน เขียน หรือพิมพ์คำตอบ ลงในไลน์ส่วนตัวของคุณครู โดยลักษณะการเขียนคุณครูจะยกตัวอย่างไว้ ใต้คลิปนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ